ผมฉัตรเพชร เกียรติธงยศครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติธงยศครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครพนมครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยในนี้ตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนนะครับเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม อายุ20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ แล้วแต่เกมบนเวทีครับ
ครับเดี๋ยวแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอบุรี
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยบุรียัง
ก็ปรึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์
บัว
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมบนเวทีครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนมา
ครับ ต่อยที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
สมิงเหล็กครับ
เปมั้ง
ชนะน็อกครับ
ชนะมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
111ครับ
111วันนี้ต่อย110เนาะ
ครับ
ใช่ไหมเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนัก
111ครับ
อ๋อ111เหรอเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
ครับ
มาเกินหรือมาเกินเท่าไหร่
มันเกินจุดสี่ครับ
.4 นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิมไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ครับผม ก็ประมาณ5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
ก็30 กว่าไฟต์ครับ
คนที่ไหนเรา
โคราชครับ
เด็กโคราชเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
เอาวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค